เปิดปิดเสียงห้องแชทใน LINE นะคะ แชทไหนที่เราต้องการอยากจะปิดไว้นะคะ ก็เลือกปิดได้เลย เลือกปิดห้องแชทกลุ่ม หรือ LINE บุคคลก็ปิดแยกกันได้ แต่ถ้าเราปิดเสียงแจ้งเตือนทั้งหมด เวลาที่มีคนไลน์มาเราก็จะไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะเลือกเฉพาะคนก็เลือกได้มาดูวิธีกันค่ะ ปิดเสียงแจ้งเตือนในแอป LINE LINE ส่วนตัวหรือ LINE กลุ่ม ห้องแชทไหนที่เราไม่ต้องการให้แจ้งเตือนก็ปิดเสียงเอาไว้ได้นะคะ แตะไปที่แอป LINE ไปที่ห้องแชท แตะค้างห้องแชทที่เราต้องการที่จะปิดเสียง แตะค้างเอาไว้แบบนี้ เมนูปิดแจ้งเตือนก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แต่ปิดนะคะ รูปกระดิ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้องแชทนี้ไลน์มาก็จะไม่แจ้งเตือนค่ะ แต่เขาแชทหาเราได้ตามปกติ หรือไลน์ส่วนตัวนะคะ แตะค้าง วิธีเดียวกันเลยค่ะ ปิดแจ้งเตือน ปิดแจ้งเตือนเอาไว้แล้ว แต่ถ้าต้องการอยากจะเปิดให้แจ้งเตือนก็แตะค้างแบบเดิม เปิดแจ้งเตือนเห็นไหมคะ หัวข้อเปิดปิดการแจ้งเตือน เปิดปิดได้ตลอดเวลาอยู่ที่เราเลือกใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับการปิดเสียงใน LINE นะคะ ก็จะเป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่า LINE กลุ่มนะคะ ในเครื่องเรามีหลายกลุ่มเหลือเกินนะคะ ไม่รู้ LINE ไหนแจ้งเตือนกันมั่วกันไปหมดค่ะ ห้องแชทไหนที่ไม่สำคัญ เราปิดเสียงเอาไว้นะคะ แต่เราใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วน LINE ไหนที่สำคัญเราก็เปิดแจ้งเตือนค่ะ เราเลือกปิดเปิดนะคะ เฉพาะกลุ่มเฉพาะห้องแชทที่เราใช้งานเป็นประจำก็จะลดการรบกวนได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ